สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัว เมนูวันนี้เราจะมาชวนทำออส่วนหอยนางรมทานกันค่ะ ออส่วนหอยนางรมสูตรอร่อย แป้งนุ่มลื่นไม่เหลว ไม่จับตัวเป็นก้อน ทานคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ด หอยนางรมเป็นอาหารทะเลนอกจากรสชาติจะอร่อยเป็นเอกลักษณ์แล้ว ยังมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายทีเดียวเลยค่ะ ทั้งยังช่วยบำรุงกล้ามเนื้อและหัวใจ บำรุงผิวพรรณ ช่วยรักษาและป้องกันการเป็นหมันได้ด้วยค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ หลังจากเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อย เรามาดูส่วนผสมในการทำออส่วนหอยนางรมกันเลยค่ะ ก็จะมีหอยนางรม ถั่วงอก ไข่ไก่ แป้งเท้ายายม่อม แป้งข้าวเจ้า กระเทียม น้ำปลา น้ำตาลทราย พริกไทยป่น ซอสหอยนางรม ต้นหอมซอย ผักชีซอย ดูส่วนผสมกันเสร็จเรียบร้อย เรามาลงมือทำออส่วนหอยนางรมกันเลยค่ะ นำโถผสมแป้งมาไว้เลยค่ะ เราจะผสมแป้งหอยกันก่อนนะคะ ใส่แป้งเท้ายายม่อมลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสชาติกันเลยนะคะ เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ เพิ่มความกลมกล่อมด้วยซอสหอยนางรมใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นค่ะ ทีนี้ก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เทน้ำเปล่าใส่ลงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ พอเราใส่น้ำเปล่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาคนคลุกเคล้าส่วนผสมตีทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราคลุกเคล้าแป้งเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็จะมากรองแป้งค่ะ โดยการนำกระชอนมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำการกรองแป้งหนึ่งรอบนะคะ ในส่วนประกอบของแป้งมันจะมีแป้งของเท้ายายม่อม แป้งเท้ายายม่อมเขาจะมีตะกอนเป็นเศษเล็กๆนะคะ เราก็จะมากรองแบบนี้ก่อน แล้วก็บี้ๆแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้แป้งที่มีเนื้อเนียนขึ้นค่ะ หลังจากที่เรากรองแป้งเสร็จเรียบร้อย ให้นำหอยนางรมเทใส่ลงไปได้เลยค่ะ หอยนางรมต้องนำไปล้างทำความสะอาดสัก 4-5 น้ำก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปเลยค่ะ ตามด้วยผักชีซอยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ คนคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เมื่อผสมแป้งเข้ากันดีแล้ว ให้พักส่วนผสมทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ เพื่อให้หอยนางรมดูดรสชาติเข้าไป แล้วหอยก็จะได้มีรสชาติที่อร่อย และก็ฉ่ำน้ำซอสค่ะ ช่วงระหว่างรอเรามาทำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ น้ำจิ้มเราก็จะใช้แค่ส่วนผสม 2 อย่างนะคะ ใส่ซอสพริกลงไปค่ะ ในสูตรนี้เราจะใส่ซอสพริก 3 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอเราใส่ซอสพริกแล้วเราก็จะมาผสมด้วยน้ำจิ้มไก่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สัดส่วน1ต่อ1นะคะ ซอสพริก 3 ช้อนโต๊ะ น้ำจิ้มไก่ก็ต้องใส่ 3 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คนคลุกเคล้าส่วนผสมทั้ง2อย่างให้เข้ากันค่ะ แค่นี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำจิ้มออส่วนหอยนางรมนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ เรามาทำตัวออส่วนกันต่อเลยค่ะ ตั้งกระทะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็เอานำถั่วงอกค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลานิดนึงค่ะ แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ขั้นตอนนี้ให้ใช้ไฟแรงค่ะ ผัดถั่วงอกอย่าผัดนานนะคะ เพราะถั่วงอกจะเหี่ยวค่ะ แค่พอให้ถั่วงอกสลดก็พอค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ จากนั้นก็ยกขึ้นใส่จานได้เลยค่ะ มาทำขั้นตอนสุดท้ายกันเลยค่ะ เทน้ำมันใส่ลงไปในกระทะนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ เราจะทำการผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ ผัดให้กระเทียมมีกลิ่นหอมโชยขึ้นมาเลยค่ะ พอกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว แล้วก็นำไข่ที่ตอกเตรียมไว้ค่ะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ พอไข่เริ่มเซตตัวนะคะ เราก็ค่อยๆยีไข่ค่ะ คนเบาๆค่ะ ให้ไข่กระจายทั่วๆนะคะ นี่ค่ะ พอไข่เริ่มสุกแล้วนะคะ ก็ใส่แป้งหอยนางรมลงไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เราเร่งไฟเป็นไฟแรงได้เลยค่ะ คลุกเคล้าแป้งแล้วก็ไข่ให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ทำการผัดทำการคนไวๆเลยนะคะ ให้แป้งเขาเซ็ตตัวแล้วก็สุกค่ะ ใครที่ชอบแป้งลื่นๆนิ่มๆนะคะ ก็คนประมาณ1นาทีก็พอค่ะ แต่ว่าใครที่ชอบทานแบบออส่วนจับตัวกันเป็นก้อน ก็ให้คนประมาณอีกเพิ่มอีก1นาทีนะคะ เป็น2นาทีค่ะ นี่ค่ะ ออส่วนหอยนางรมของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ ปิดเตาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นำออส่วนตักราดบนถั่วงอกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยป่นเพิ่มความหอมอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมซอยค่ะ เพิ่มความหอมด้วยผักชีค่ะ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ออส่วนหอยนางรมค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เน้นๆเต็มๆคำเลยนะคะ ตักทานคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ นี่ค่ะ ราดไปเลยค่ะ น้ำจิ้มเยิ้มๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ออส่วนหอยนางรมสูตรนี้ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ แป้งนุ่มลื่นไม่เหลว ตัวแป้งไม่จับตัวเป็นก้อน ทานคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ด อร่อยเข้ากันทีเดียวเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยค่ะ จุดเตายังมีเมนูอีกมากมายมานำเสนอ จะได้ไม่พลาดกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ